ของ AI ในการเป็น Presenter คุณ get ไหม ถ้าคุณสังเกตดีๆนะ ทุกวันนี้เนี่ย นายแบบนางแบบต่างประเทศอะ <coughs> แต่งหน้าสไตล์ AI กันหมดเลย เออนะคะเนาะ เห็นไหมอ่ะทีนี้มาต่อนะคะ ทีนี้เนี่ย เซนอยากจะบอกคุณว่าคำพูดนั้นน่ะสำคัญชะไหน ทุกคำพูดของคุณเนี่ยลูกค้าจะซื้อหรือไม่ซื้อคุณน่ะมันไม่ได้เกิดมาจากตัวของสินค้า มันไม่ได้เกิดมาจากตัวของบริการนะคะทุกคน สวัสดีจ้าพี่ขวัญนะคะ คุณจำคำพูดเซนไว้ลูกค้าต่างประเทศเวลาซื้อของคุณน่ะเขาไม่ได้ซื้อ จากสินค้าของคุณ ใช่คุณฟังไม่ผิดนะคะ เขาไม่ได้ซื้อจากบริการของคุณ ถ้าเคมีเขากับคุณมันไม่ตรงกัน get มา get มา หลายๆคนที่ขายของได้ อุ๊ย สินค้าฉันเป็นที่ต้องการของตลาด อันนี้ถูกต้องถูกต้อง แต่เหนือสิ่งอื่นใด ถ้าเคมีคุณกับลูกค้าไม่ตรงกัน ยังไงลูกค้าก็ไม่ต้องการซื้อจากคุณ โอเคไหม ฉะนั้นวันนี้เซนถึงบอกว่า เวลาที่ เงินน่ะมันจะมาจากไหน มันเกิดจากการขายของ ฉะนั้นแต่การขายของอ่ะมันเกิดจากอะไรที่คุณขายให้กับลูกค้า แต่ลูกค้าจะซื้อเพราะเขาชื่นชมและก็ชอบในตัวผู้ขาย ขอบคุณที่แชร์รัวๆจ้าขอบคุณที่แชร์รัวๆจ้าพี่ขวัญคนงามศิษย์เอกนะเจ้านะคะเนาะเออลืมบอกเลยทุกคนช่วยกันแชร์หน่อยแล้วไลฟ์ปุ๊บอีฉันก็ขึ้นไลฟ์เลยลืมบอกว่าแชร์เนาะฝากช่วยกันแชร์รัวๆนะคะฉะนั้นวันนี้เซนจะพาคุณมาหาคำตอบ vibration ในหัวใจของคุณ ซึ่ง vibration เนี่ยมันต้องบอกว่าอย่างนี้ มันเริ่มต้นจาก inspiration ของคุณ vibration คือแรงสั่นสะเทือน แต่แรงสั่นสะเทือนใดๆนั้นอ่ะมันเกิดจากหัวใจของคุณที่พร้อมจะนำเสนอสินค้า ที่พร้อมจะนำเสนอความเป็นวิถีไทย ความเป็นตัวตนของคุณออกมาในการขายสินค้าไทยไปต่างประเทศ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันเลยโอเคไหมเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะ <coughs> โอ้วันนี้ใครฟังอะไรเนี่ยคุณโชคดีมาก คุณจะได้รู้เรื่องของวิชา เด็กทารก นะคะ คือต้องบอกว่าอย่างนี้ทุกอย่างเกิดจากจิตนะคะ ทุกคนจิตในที่นี้มันสามารถวัดได้ ผลลัพธ์ของคุณก็คือเมื่อไหร่ที่คุณตั้งจิตให้สบายแล้วไปขายของ คุณจะเห็นว่ายอดขายมันมารัวๆ โดยที่คุณไม่ต้องรู้สึกกังวล เก็ตไหมแต่ถ้าเกิดช่วงไหนที่คุณคิดว่าฉันต้องปิดการขายให้ได้ ฉันต้องปิดการขายให้ได้ อันนั้นล่ะมันไม่เคยปิดการขายให้ได้สักทีเลย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะ <coughs> มันเรื่องของการสั่นสะเทือนข้างใน ยอมรับนะ คือเวลาจิตคุณน่ะมันรู้สึกว่าฉันน่ะมา